โอ้เล่นน้ำแล้วค่ะ
สวัสดีครั บอยู่ตาเบลอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะลินลงกะละมังอีกแล้ว โอ๊ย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 แต่อย่าหุดตัดหน้ากล้องวะ
ก็ลอย
เจแพท ไอ้อย่ายิงยุงไอ้ไอ้ โทรศัพท์แม่กูนะ
กูนะให้ โอ้ยโอ้ยอยู่คือเปียกกล่องเลย นี่เล่นน้ำแล้วร้อนค่ะ ร้อนเล่นน้ำแล้ว อืม
ลาย เรียกดิจิตอล
เราแข่งป้า
เดี๋ยวป๊อบเดี๋ยวให้กิน
เออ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 
เปียกรอบสองเลย เอาทำพี่เอาแก้
เห็นไหมเห็นไหม
เอาเยอะ
ง่ายยิงเราจะมาบ้านเนี่ย มาทำไมเนี่ย ค่ะหนูอย่าร้องค่ะ
โอ้ ดูอลิน อลินมันเต็มกะละมังแบะแบะเลยอ่ะ <laughs> ดูท่านอน
อืม
เตียงตู้หมา อ้าวอ้าวอ้าว โหลิน แหล ไอ้ปังเหรอจี้ ไอปัง อ้าวอ้าวอ้าว สวัสดีจ้ะน้องอลิน สวัสดีค่ะ
เรื่องอะไรนะ
อืม น้องอลิน น้อง น้องอลินเล่นน้ำค่ะ แล้วทีนี้ก็ตัวแบบแบะแบะเต็มกะละมังเลยค่ะ สงสัยกะละมังมันเล็กไป โอ้โอ้ขึ้นได้แต่หัว เออ เน็ตหลุดเลย ก็มี ฮัลโหล แพท ได้แล้ว กำลังถ่ายคลิปอยู่
แม่ไอ้แกเจ๊จะเริ่มไม่แพท
กะละมังเล็กไปหรือเปล่าลูก ใช่แล้วค่ะ น้องอลินเออกะละมังเล็กไปค่ะ เล่นเล่น เล่นก็ลงได้ไม่ทั้งตัวกะละมังเล็กไป แต่นางเล่นสนุกนะคะ อ้าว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 เล่นก็เล่นไปอย่ามายุ่งกับพวกเราสิ
ใช่ใช่
ลงไปเลย มา
เอาแม่แม่อีพวกไอ้วงเงยปล่อยเนาะเซวันเนี่ยนะ จึงอาจจะกระเดกระตามแต่ไอ้วงเงยนะ อีปล่อยนะงาม
โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว แม่ แม่สายยาง <laughs> อะไรกับแม่นั้นกับสายยางเขาอีกแล้ว ตัวเองไม่มา <laughs> ตัวเองไปวุ่นวายแล้วนั่น เนยไปเล่นตรงนั้นอีกแล้วค่ะ
โอ้ยโคตร
ทำไมอยู่ไว้เวลาเยอะ
เรางามแล้ว โอ้เรา
โอ้โห ไปแล้วค่ะ
หนูเยอะๆจะเล่นกะละมังหนูเยอะ แม่ไม่เคยเอง
อลินมาตรงนี้เร็ว
โทกังไงดิน
โอ้ไปยืนกินสับปะรดอย่างกับเป็นผู้ใหญ่เลยน่ะ ไปยืนกินสับปะรดอย่างกับเป็นผู้ใหญ่เลยน่ะ โอ้ยืนกินคนเดียวเลย มาต่อกัน นึกถึงวันแรก นึกถึงวันแรกที่คลอดแล้ว ควานออสพาเดินกลับบ้านกับแม่ป๊อปเก่งสุดๆจ้ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนั้น น้องน้องพิงทำหน้าที่ส่งน้ำ
ออดบอ
เออ ก็เอาอาลุงนะกันผู้ปาลินฮูดอพอจี
มันลุง ลุงแป้นทำ
เน่าเฮ้ย
เราเรียนนะ
ก็เราถ่ายคลิป ตอนนี้นะคะ น้องพิงก็อยู่ อยู่กรง
บน
อยู่กรงกับน้อง อยู่กรงกับพรทิพย์ เพราะว่ากรงนั้นอันตราย
กับบีท บีทด้วย
<laughs> โอ้โอ้โอ้กะละมังมันเล็กไป <laughs> ดูมัน ดูดูขึ้นไปนอนสิ ดูตัวเองขึ้นไปนอนดิ ลินลงมาดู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 ลิน โอ้โห มัน <laughs> มันเต็มแบบ เต็มแบบยัดเข้าไม่ได้เลยอ่ะลิน มันเล็กไป <laughs> โอ้โอ้เอา
ลุกมาเอ้า
เอาเอาติด เอาติด ติด ติด เอา เออ โอ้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 
เอ อ วิ่งวิ่ง
ลินลงไป
วิ่ง
ลินยาสิ เออเออเออ พวกเราก็อยู่ข้างบนนะคะ <laughs> ข้างบนมีสัญญาณ หยุดเย็นนะยาง เหนื่อยแล้วนั่น <laughs> เดินไปหาพี่เขาแล้วค่ะ เดินไปหาพี่เขาแล้ว
ครับเรียนกวนแล้ว พอแล้วพอ เออ
ลินยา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 
มันจะจบน้ำแข็งอีกแล้ว
ลินจะกินน้ำแข็งเหรอ อืม โอ้ยพอโทรอยู่ปุ๊บสัญญาณก็ปัดเลย เน็ตปัดเลย
นี่เอส
ฮะ
ขึ้นยานะเธอ
ไอ้ประจู มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว แตงกี้เกยเกยเอารองเท้า รองเท้า รองเท้าไปแล้ว
เมื่อนะอันนั้นเราเพื่อนว่าเพื่อนความที่ตัวเรืออยู่อันเพื่อยันปอบเลย โอ้ยฟัง
ลายต่อไป
ไปก่อน
โอ้ยโอ้ยแล้วมาเล่นดินอะไรตรงนี้ ลิน หนูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เออนะ จับเอออลินจับเอออลินไอ้ลูก
พรทิพย์เรา
เอออลิน
เราอยู่กับพรทิพย์นะคะ อยู่กรงพรทิพย์ เราจะตกไหมก็ไม่รู้เลย อุ้ยดูน้องมิ้น น้องมิ้นไปอยู่กับสิบทิศค่ะนุ่น
ตู้เย็น
เล่นกับซิซิดีจังเลย
เออ โอโอเตะขาหลังด้วย เอา เอา เอาดิ
เฮ้ยวิ่ง
พี่รองเท้า
โอ๊ย
เอา รองเท้า ได้รองเท้าวิ่งหนีเฉย
ตู้ตู้ตามีเดี๋ยวจะ
แพ้แล้ว
สั่งเด้อ
รองเท้า รองเท้า รองเท้าเรา เฮ้ย พี่ พี่สู้ๆนะอะไรละรองเท้าเสร็จปุ๊บวิ่งเลยอ่ะ เอ้ย รองเท้าเรานะ นั่น นั่น เดี๋ยวเอาอีก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเอาอีก เอาออกไป หนูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะลิน โอ้ คนเขาวิ่งตามรอบคอกเลย โอ้ วิ่งตามรอบคอกเลยค่ะ เอาสิ
มันวิ่งจับแล้ววิ่งเลย
จับได้ปุ๊บวิ่งหนีเลยค่ะเนี่ย แสบไม่เบาเลยเรา โอ้โห แสบมากเลยนะคะเนี่ย เห็นแบบนี้จับรองเท้าได้ปุ๊บวิ่งหาวิ่งรอบเลยค่ะ เอาสิ จับรองเท้า โอ้โห ตัวขโมยรองเท้าเนี่ย
อยากใส่เหรอ
สิบทิศ สิบทิศหายยังคะ สิบทิศหายแล้วค่ะ กินได้ปกติแล้วนะคะ
เริ่มเดินได้แล้ว
เดินได้แล้ว เริ่มเดินได้แล้ว
แล้วแข็ง
ป้าเล็ก ถามสิบทิศหายยัง
อู้ มดเต็มเลย
หายจนปกติแล้ว
หายแล้วค่ะ หายแล้ว ปกติแล้วกินได้เยอะด้วย
น้ำหนูมาแล้ว
เดินได้ปกติแล้วนะคะ
เอาเนี่ยเอาดิมาเลย
ค่ะขออันไอ้ด่วน
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็
กดไลค์กด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอรินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกท่าน นี่ เห็นภาพมุมสูงกันไหมคะ โอ้ สวยนะคะ สวยมากเลย